การผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อใช้เองเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการทำการเกษตรของคุณอมรศรีเมฆ ซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นตัวช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้เป็นแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช ทำให้พืชมีความอุดมสมบูรณ์ มีวิธีการทำที่ง่ายและประหยัด สำหรับวัตถุดิบอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติประมาณ สิบสอง ลิตร ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง ผงชูรส ถ้วย ช้อน ขั้นตอนการทำเริ่มจากนำน้ำที่เตรียมไว้ใส่ขวดเปล่า โดยไม่ต้องใส่น้ำให้เต็มขวด ตอกไข่ไก่และบดเปลือกไข่ไก่ให้ละเอียด ใส่ถ้วยที่เตรียมไว้ ตามด้วยผงชูรส หนึ่ง ช้อนแกง คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วตักใส่ขวดประมาณ หนึ่ง ช้อนแกง จากนั้นใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ หนึ่ง ช้อนแกง ปิดฝาและเขย่าส่วนผสมให้เข้ากัน นำไปตากแดดประมาณ สิบสี่ วันโดยให้มันเขย่าขวดทุกวัน และสังเกตเมื่อจุลินทรีย์เริ่มเป็นสีแดง ก็สามารถนำไปใช้ได้ หากเกษตรกรไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็สามารถทำตามขั้นตอนได้ แต่ใช้เวลาในการเพาะเชื้อจุลินทรีย์นานกว่าเดิม สำหรับอัตราการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่ง ช้อนแกง ผสมกับน้ำ ห้า ลิตร นำไปรดพืชหรือนำไปราดดินในพื้นที่ปลูก สำหรับพืชระยะต้นกล้าให้เพิ่มปริมาณน้ำเป็น สิบ ลิตร โดยพิจารณาจากความเหมาะสมของชนิดพืชและช่วงอายุของพืช
จุลิจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือ ทำช่วยบำรุงพืชให้เจริญงอกงามดีบำรุงดินให้มีการร่วนซุยถ้าใช้กับไม้ผลคือ การเจริญเติบโตจะดี และถ้าเป็นผักผักจะมีความกรอบ และช่วยในการเจริญเติบโตด้วยครับ
สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นอกจากจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ให้กับพืชแล้ว ยังช่วยลดสารพิษในดินที่เป็นอันตรายต่อรากพืช กระตุ้นภูมิคุ้มกันของพืช อีกทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ยังสามารถนำไปใช้ย่อยสลายของเสีย ลดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ได้อีกด้วย นับว่าเป็นสารชีวภัณฑ์ที่น่าสนใจ ในการนำไปประยุกต์ใช้ในการทำการเกษตรที่ดีอีกชนิดหนึ่ง